สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ไปอยู่ในอุโมงค์ MRI นะครับผม คือผมต้องบอกว่าผมเป็นคนนักกีฬาแล้วก็บาดเจ็บบ่อยมากๆ ทั้งบาดเจ็บหลัง บาดเจ็บไหล่ บาดเจ็บข้อเท้า ผมต้องบอกว่า MRI จริงๆอ่ะมันก็น่ากลัวนะสำหรับคนที่กลัวที่แคบ ผมคิดว่าผมไม่ได้กลัวที่แคบ ผมยังน่ากลัวเลยครับ ตอนที่ผมไป MRI ไหล่อ่ะ หัวเราก็ต้องเข้าไปไง หัวเราก็ต้องเข้าไป แต่แค่เข้าไปแค่ครึ่งท่อนนะ แต่ตอนที่ผมไป MRI หลังอ่ะ ก็ต้องเข้าไปทั้งตัวเลยครับผม ต้องบอกว่า น่ากลัว จริงๆก็ไม่อยากพูด <laughs> ขู่หรอก แต่ว่าถ้า เราแบบไม่คิดมากอะไร คือเครื่อง MRI มันที่แคบก็จริง แต่ว่ามันไม่มีทางที่จะมาบีบเราหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นความกลัวของเราอ่ะ แต่ว่าตอนที่ผม MRI แค่ข้อเท้าอ่ะ มันก็ขาผมเข้าไปอย่างเดียว ทั้งตัวนี่คือไม่ได้เข้าไปด้วย อันนั้นก็ง่ายหน่อย แต่ตอน MRI ส่วนใหญ่ที่แบบ MRI หลัง MRI แบบ มันก็ต้องเข้าไปทั้งตัวเนาะบางคน แต่ว่าตอนที่ผม MRI ไหล่อะผมเข้าไปแค่ครึ่งตัวนะ แล้วก็ครึ่งเอวเนี่ยยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย แปลกก็ค่อนข้างแปลกดีเหมือนกันนะตอนนั้นนะ แต่อย่างว่า MRI มันก็ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บ แต่ว่าบางคนที่กลัวที่แคบมากๆ คุณแม่ผมอะต้องฉีดยาเพื่อที่จะ ให้เห็นเส้นเลือดง่ายขึ้นนะครับผม เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าเส้นเลือดหรือเปล่านะ แต่ว่าบางที่มันเป็นที่จุดๆที่มันจะ MRI ก็อาจจะมองเห็นไม่ชัดอ่ะเลยต้องฉีดยาเพื่อ แบบให้มันเห็นชัดกว่าเดิม แล้วก็คุณแม่ผมก็ต้องกินยาเพื่อให้แบบสลึมสลือด้วย เพราะคุณแม่ผมกลัวที่แคบมากๆ คุณแม่ผมไม่สามารถ MRI ได้อะครั้งแรกอ่ะ เลยต้องกินยาให้สลึมสลือเพื่อจะเข้าไปได้ แต่จริงๆแล้วการกินยาคุณแม่ผมก็หลับไม่สนิทนะ สุดท้ายก็ทรมานกว่าเดิมอีก <laughs> ก็ไม่ได้พูดขู่เนาะ ก็อยากมาเล่าให้ฟังเฉยๆ MRI น่ากลัวไหม สำหรับผมน่ากลัวแป๊บหนึ่งน่ากลัวแป๊บหนึ่ง แต่ก็อึดอัดอะหายใจไม่ออกอะ คือร่างกายเรามันหายใจเองอยู่แล้วแหละ แต่ตอนเข้าไปมันหายใจไม่ออกอะคือคนที่เป็นแพนิคก็อาจจะอาการกำเริบเลยนะ ก็ต้องบอกคุณหมอก่อนนะครับผมว่าเรามีการนี้อะไรนี่คือคุณหมอเขาก็ถามละเอียดอยู่แล้วครับผมก่อนเข้า MRI เนี่ย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม MRI น่ากลัวไหมน่ากลัวแต่ว่า มันก็ต้องเข้าอะถ้าคุณมีการบาดเจ็บ